การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับ ว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีธนู หรือเกิดในราศีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของชาวราศีธนูครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่ชาวราศีธนูนั้นจะต้องเผชิญนะครับ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องคนนะครับโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่ทำกิจการส่วนตัว ทำค้าขาย ทำธุรกิจส่วนตัวต้องระวังปัญหาที่มาจากลูกน้อง ปัญหาที่มาจากคนภายใต้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของคนที่เป็นลูกจ้างอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย เราจะพูดถึงการให้ระวังในเรื่องของปัญหาที่มาจากเพื่อนร่วมงานครับ หรือปัญหาที่มาจากคนที่ต้องร่วมงานกับคุณแล้วมีอายุที่น้อยกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุงานหรือจะเป็นอายุจริงๆของเขาก็ตามนะครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีธนูนะครับ ต้องบอกว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นอกเหนือจากเรื่องของดวงชะตาการงานที่จะต้องระวังแล้วในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของชาวราศีธนูต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ไพ่ราชาแห่งถ้วยครับ จะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของโอกาสครับ โอกาสในดวงชะตาการงานที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน พบกับความสำเร็จหรือพบกับจังหวะชีวิตที่จะนำพาชาวราศีธนูนั้นไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ สัญชาตญาณของชาวราศีธนูครับ จะนำพาชาวราศีธนูไปพบกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน หรือว่าได้เริ่มต้นกับการทำอะไรเป็นของตัวเอง บางคนก็จะพบเจอกับความถนัดความชอบ หรือว่างานที่ทำแล้วรู้สึกว่าใช่ การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่รู้สึกว่าพบเจอหน้าที่ที่ถูกโฉลก หรือว่าหน้าที่ที่เหมาะสมกับตัวเรานั่นเองในดวงชะตาการงานของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้ายครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็จะต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ รับมือกับโอกาสโดยใช้ความสามารถ ใช้ความพยายาม ใช้ความมุ่งมั่นครับ และรับมือกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องคน โดยใช้ความใจเย็นนะครับ ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และก็ใช้ความยืดหยุ่นให้มากครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับ ว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ บางคนก็จะพบเจอกับข่าวดี ความโชคดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ บางคนก็จะพบเจอกับโอกาสในการที่จะสร้างรายได้กับตัวเอง ผ่านช่องทางใหม่ๆครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทางในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีทางการเงินในแบบที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะครับ ในดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญนั้นจะพูดถึงการเข้ามาของสิ่งดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆทางการเงินของชาวราศีธนูนั่นเองครับนี่เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กับดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูนะครับ แต่ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังนะครับ นั่นก็คือไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ชาวราศีธนูนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะครับในเดือนมกราคมนี้ จะหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องบางเรื่อง ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะ หรือว่ามีเหตุที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่อง เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับ บางคนจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินเกินตัว ใช้เงินเกินพอดี จะต้องระวังให้มากครับในเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของชาวราศีธนูนั้นแม้จะไม่โดดเด่นแต่สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ครับมีเกณฑ์ครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีธนูสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้โฟกัสไปในเรื่องของโอกาสที่ดีทางการเงินโอกาสที่จะสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆผ่านการทำงานทำสิ่งต่างๆการสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวคุณเองซะมากกว่านะครับในเรื่องของโชคลาภแล้วขอให้ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไพ่เดอะแฮงแมนครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูจะต้องระวังให้มากนะครับถ้าคุณนั้นคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นั้นสุกงอมหรือใกล้เต็มทีที่จะนำพาคุณและคนรักนั้นไปสู่การเลิกลาเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะครับตั้งแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆจนไปถึงปัญหาใหญ่ๆที่มีการกระทบกระทั่งกันแล้วจะทำให้คุณและคนรักนั้นเป็นเหตุต้องเลิกลาหรือว่าแยกจากกันก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาให้ปรับความเข้าใจกันให้หันหน้าพูดคุยกันนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ระวังในทุกๆปัญหาที่จะเข้ามานะครับเพราะว่าปัญหาต่างๆที่จะเข้ามานั้นมีเกณฑ์ที่จะนำพาคุณและคนรักไปสู่การเลิกลาการแยกจากการจบความสัมพันธ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจะต้องระวังให้มากครับถ้าเป็นใครที่กำลังรู้สึกว่าปิ๊งปังใครหรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้ช่างดูไม่มีหวังครับชาวราศีธนูที่เป็นคนโสดเองก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ว่าได้นะครับคงจะต้องรอคอยต่อไปนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นอกจากปัญหาต่างๆที่ชาวราศีธนูจะต้องเผชิญแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าไพ่สามดาบจะเตือนให้ชาวราศีธนูต้องระวังมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับหรือให้ระวังปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าเป็นลักษณะของรักสามเศร้าที่จะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนั่นเองครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูผ่านพ้นไปนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้ หกสิบสี่ นี้คงจะต้องเอาใจช่วยชาวราศีธนูนะครับ ขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งและมีสติให้มากในทุกๆการตัดสินใจครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับชาวราศีธนูทั้งหลายครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ดูดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ สามารถที่จะแอดไลน์ของอาจารย์ปอนะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีธนูทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ